ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับช่องของนาคนะคะ นาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านนะคะ วันนี้นะคะนาคก็เอา หวยของ ฮานอยนะคะ ก็คือมาให้ได้ชมนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ประเทศ เวียดนามเป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ ผิดกฎหมายนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ วันนี้นะคะก็จะ มีหวยรัฐบาลไทยออกนะคะหวยรัฐบาลไทยก็ตามที่นาคลงนะคะเนาะเพื่อนๆพี่ๆนาคลงไว้ก็คือพูดคุยก่อนหวยออกนะคะ แล้วก็คือ มันทำออกมาแล้วคือมันได้ประมาณนั้นนะคะเนาะแต่ตัวเลขจะออกมาแบบไหน ถ้าสูตรมันเดินดีนะคะนาคเชื่อนะคะว่าตัวเลขมันไม่น่าจะไกลจากตรงนั้น แต่ถ้าสูตรมันหลุดนะคะ ทุกอย่างมันก็คือหลุดหมดนะคะ ตั้งแต่ต้นนะคะ เพราะว่าสูตรที่นาคทำเนี่ยคือ เขาเรียกว่ามันเป็นสูตรคิดแบบง่ายๆนะคะ เพื่อนพี่แต่จริงๆแล้วคือตัวเลขอะมันไม่ได้อะไรมากมายนะคะเนาะแต่ขอแค่ว่าให้เราเข้าใจในหลักแค่นั้นเอง อันนี้คือความเข้าใจของนาคนะคะเนาะ <laughs> นาคก็นำเสนอประมาณนี้นะคะเนาะก็ยังไงก็เพื่อนๆพี่ๆก็ดูประมาณนั้นนะคะเนาะเดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวนาคให้ดูฮานอยก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวท้ายๆคลิปเดี๋ยวนาคจะ เอารัฐบาลไทยแทรกเข้าไปนิดนึงนะคะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆพี่ดูนะ เมื่อวานนี้นะคะของพิเศษพิเศษ684เลขล่าง33นะคะ684เลขล่าง33นะคะเมื่อวาน7สูตรนะคะ หลุดแค่สูตรเดียวนะคะ7สูตรหลุดแค่สูตรเดียวนะคะ เพื่อนพี่ ก็ เข้าไป6สูตรนะคะ หลุด แค่1สูตรนะคะเนี่ยค่ะ วันนี้นะคะ เพื่อนพี่วันนี้ก็ประมาณนี้นะ เพื่อนพี่ดูนะคะ เดี๋ยวนะคะหน้าขอปรับกล้องนิดนึง แล้วก็ของ VP ใช่ไหมอ๋อปกติค่ะอันนี้ของนอยปกติ เมื่อวานหลุด4สูตรนะคะเข้า3สูตรสูตร2ก็ยังเดินอยู่นะคะสูตร2สูตร3เดินนะคะแล้วก็ สูตร6นะคะ1หลุด4หลุด5หลุดแล้วก็7หลุดนะคะ วันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆพี่ดูนะวันนี้ก็เด่นไปที่0อีกนะกัน6กับ7ไม่ใช่สิ6กับ9นะคะเพื่อนๆที่พี่อ่ะพูดผิดนะคะ7 7จะมาไหมเนี่ย <laughs> หวยรัฐบาลไทยหวยรัฐบาลไทยถ้าพูดถึงว่าเดี๋ยวค่อยพูดนะคะหวยรัฐบาลไทยเดี๋ยวน่าจะพูด อันนี้ของเป็นฮานอยนะคะก็สูตร1นะคะ สูตร1วันนี้ได้6กับ1สูตร2ได้0 2 8นะคะแล้วก็สูตร3 1กับ8แล้วก็สูตร4 6กับ8สูตร5นะคะ5กับ4แล้วก็สูตร6นะคะ0กับ1สูตร7นะคะ0กับ6 6กับ9ตัวเดียวกันนะคะเพื่อนๆพี่ดูนะ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวนาคเอา นี่ค่ะ แล้วก็ อันนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนพี่ ของ VP นะคะเมื่อวานไม่มีสูตรไหนหลุดนะคะหวยออก211เลขล่าง84นะคะเพื่อนพี่เข้าทุกสูตรนะคะ เข้าทุกสูตรวันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะคะนี่ค่ะสูตร1 5กับ3สูตร2 0 2 1สูตร3 1กับ2สูตร4 4กับ8สูตร5 3กับ6 6กับ9ตัวเดียวกัน สูตร6นะคะ สูตร6ก็คือ2กับ5สูตร7สูตร7นะคะก็คือ5 5กับ7นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆพี่ดู ก็ประมาณนี้นะคะแคปได้เลยค่ะเดี๋ยวนาคจะเอา นอย เขาเรียกว่า นอยปกตินะคะขึ้นหน้านะคะเนาะอันนี้แคปได้เลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้นอยปกตินะคะเพื่อนๆพี่ดู นอยปกติ นอยปกตินะคะ สูตร2นะคะสูตร2นะก็ยังโอเคเพื่อนๆพี่ดูนะนอยปกติ ศูนย์จะมาไหมเพราะว่ามันเว้นไป1งวดแล้วนะคะงวดนี้ศูนย์จะโผล่ไหม1 2 3 0ชน3สูตรนะคะ6กับ9ชน3สูตร1ชน3สูตรเหมือนกันนะคะ8ชน2เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนพี่ เพื่อนพี่ดูนะคะนอย เขาเรียกว่า เนี่ยค่ะอันนี้ของปกตินะคะเพื่อนพี่แล้วก็ วันนี้นะคะหวยรัฐบาลไทยก็ออกนะคะเพื่อนพี่หวยรัฐบาลไทยนะคะถามว่า ถ้าเป็นส่วนตัวนาคนะนาคชอบตัวไหน นาคชอบในตัวที่นาคทำนะคะเพื่อนพี่ถ้าล่างนะคะ อันนี้ล่างนะคะเพื่อนพี่เนี่ยค่ะอันนี้ล่างนะอันนี้ล่าง คือก็ยังยืนนะคะยืนแบบเดิม ผลจะออกมาแบบไหนนาคก็คือยืนแบบเดิมนะคะยืนแบบเดิมหมายถึงว่าอันนี้ก็คือ0อันนี้ก็คือ1 0หลัก0ก็ประมาณนี้ หลัก1นะคะก็คือประมาณนี้นะคะเพื่อนพี่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือนาคชนสูตรด้านนอกของนาคนะคะมันก็จะเหลืออยู่แค่3ตัวนี้นะคะเพื่อนพี่เนี่ยค่ะ40 31 41แต่ถ้าไม่อยากให้พลาดก็คือตามล็อกแค่นั้นนะคะ จริงๆแล้วคือสูตรก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะเพื่อนๆพี่ แล้วก็ ชุดล่าง นี่ค่ะ ล่างนะคะก็ประมาณนี้ล่างนาคทำไว้อีกชุดหนึ่งนะคะก็คือมันชนนะคะคือมันชนแล้วนาคก็เอาสูตรนี้นะคะคือชนนะคะเพื่อนพี่สูตรเนี้ยคือมันจะชนเขาเรียกว่าชน7ถ้าหลัก7นะคะมันก็จะมาประมาณเนี้ยค่ะเพื่อนๆพี่ถ้าสูตรมันเดินดีนะแต่ถ้าสูตรมันหลุด มันก็คือทุกอย่างคือหลุดหมดอันนี้นาคทำตามสูตรนะคะแต่หลักเลขที่นาคเอาเด่นนะคือมี9มี0มี8มี7แล้วก็กัน1 อันนี้คือบนนะคะ นี่ค่ะ แต่หน้าก็คือเอาชุดชนนะคะชุดชนนี่หมายถึงว่า มันชน7นะคะเพื่อนพี่มันชน7สูตรที่นาคเคยเอาให้ดูนะคะมันก็จะเหลือแค่นี้ค่ะนี่ แล้วก็ คือจริงๆแล้ว47กับ67เนี่ยคือ ยังไงอ่ะคือนาคก็ดับนะคะเนาะเพราะนาคดับนะคะมันก็จะเหลือ87 17แล้วก็97แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือไม่อยากให้พลาดก็คือหลัก7ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ ถ้ายังไงนะคะเพื่อนเพื่อนพี่ๆก็ดูแล้วก็พิจารณาได้เลยนะคะก็หวยรัฐบาลไทยหน้าก็ คือทำลงไปแล้วนะคะพูดคุยก่อนหวยออกแล้วก็คลิปที่หน้าตัดนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะคือ ไม่รู้นะอันนี้คือ นาคทำ นาคคิดว่านะคะถ้าสูตรมันเดินดีอ่ะถ้าสูตรมันเดินดีมันไม่น่าจะไปไหนนะคะตัวเลข ถ้าสูตรมันเดินดีนะคะนาคคิดว่า มันไม่น่าจะไปไหนตัวเลขนะคะมันน่าจะอยู่ในที่หลักที่นาคทำนะคะเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราไม่สามารถที่จะรู้ได้นะคะเพื่อนๆพี่ว่า ตัวเลขอ่ะมันจะออกมาในลักษณะยังไงคืออันเนี้ยจริงๆแล้วเราไม่สามารถที่จะรู้ได้นะคะเนาะแต่ทุกอย่างเราก็ว่ากันไปตามสูตร ถ้าสูตรมันเดินดีน่าก็เชื่อเหลือเกินนะคะว่าตัวเลขมันไม่น่าจะ ไปไกลจากตรงนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อย่างว่านะคะเนาะ คือน่าทำแบบง่ายๆนะคะเพื่อนพี่ไม่ต้องไปคิดเยอะอะค่ะหวยอะ ถ้าตามสูตรวนของนาคนะคะใช่คืออันเนี้ยคือมันเป็นสูตรที่ เขาเรียกว่าอะไรคือให้คะแนนนาคมาตลอดเลยนะคะเนาะคือให้คะแนนอะเอาพูดง่ายๆคือให้คะแนนนาคมาตลอดนะคะเนาะ แต่เมื่อเช้านี้นาคก็ไปจัดลอตเตอรี่มาแล้วนะคะ <laughs> นาคไปจัดลอตเตอรี่มาก็คือหลายใบนะคะเนาะใช่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะเพื่อนพี่เราก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะเพราะว่า ทุกอย่างคือมันเป็นแนวทางเราก็เอาไปพิจารณาดูนะคะเนาะแต่ ทุกอย่างที่นาคทำลงไปเนี่ยคือมันมาจากหลักสูตรทั้งนั้นเนาะมันมาจากหลักสูตรนะคะแต่นาคก็เชื่อนะคะถ้า ชุดล่างอ่ะถ้าสูตรของเขามันเดินดีนาคคิดว่ามันตัวเลขมันไม่น่าจะไปไหนนะคะเพื่อนพี่ตัวเลข นาคคิดว่าตัวเลขมันไม่น่าจะไปไหนนะคะเนาะถ้ายังไง 4:30นะคะก็ให้เพื่อนๆพี่โชคดีหวยรัฐบาลไทยนะคะเนาะ ผลจะออกมายังไงเราก็ว่ากันไปตามสูตร แต่ฮานอยหน้าก็ทำลงทุกวันนะคะแล้วก็หวยลาว หวยลาวนาคก็จะทำวันจันทร์แล้วก็ วันพฤหัสนะคะหวยลาวนาคทำ2วันนะคะเนาะ ถ้ายังไงนะคะก็ให้เพื่อนๆพี่โชคดีทุกหวยแล้วกันนะคะ <laughs> โชคดีทุกๆหวยนะคะเนาะ เราก็ว่ากันไปนะคะแต่ฮานอยเนี่ยคือถ้าเป็นส่วนตัวของนาคนะคะ คือนาคดูทุกวันนาคพิจารณาทุกวันแล้วก็คะแนนที่ได้มาก็คือทุกวันนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือทุกอย่างมันก็ว่ากันไปตามสูตรสูตรไหนที่เดินดีเราก็เลือกเอาสูตรนั้นๆนะคะเพื่อนพี่คือเข้าใจง่ายๆของนาคคือจริงๆแล้วหวยรัฐบาลไทยนะคะนาค จะไม่ค่อยทำเยอะแยะมากมายนะคะเพื่อนพี่ มันทำเยอะแยะสูตรมันก็เหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเราก็ต้องเอามารวม นาคก็ต้องเอามารวมที่ชุดวัดใจนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นพร้อมๆกันนะคะเพื่อนพี่จะออกมายังไงคือแล้วแต่ว่า สูตรของเขามันจะเดินหรือมันไม่เดินแต่น่าคิดว่ามันก็เดินมาพอประมาณแล้วมันก็น่าจะเดินต่อนะคะเนาะ แต่ถ้ายังไงนะคะนาคก็ให้เพื่อนๆพี่โชคดีนะคะถ้ายังไงคลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะก็สวัสดีนะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะเพื่อนพี่วันนี้หวยออกวันเสาร์นะคะเนาะแต่งวดที่แล้วนี่หวยออกวันพุธนะคะ งวดที่แล้วนี่หวยออกวันพุธนะใช่ไหม น่าจะใช่นะคะงวดที่แล้วนี่คือวันพุธถ้านาคจำไม่ผิดนะ ใช่ไหม วันพุธหรือวันศุกร์ โอ้ วันศุกร์ค่ะเพื่อนๆนี่พี่งวดที่แล้วหวยออกวันศุกร์ งวดที่แล้วหวยออกวันศุกร์นะคะวันที่1 ตุลาคือวันศุกร์ แล้ววันนี้วันที่16 ตุลาก็คือวันเสาร์นะคะนี่ค่ะ ถ้ายังไงก็ให้เพื่อนๆพี่โชคดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะก็สวัสดีนะคะ ก็รวยๆนะคะเพื่อนๆพี่ จัดไปตามที่เราชอบนะคะ <laughs> แต่ส่วนตัวนาคคือนาคไปเก็บ ลอตเตอรี่มาแล้วสลากกินแบ่งรัฐบาลมาแล้ว นาคก็ได้มาหลายใบนะคะเดี๋ยวนะ คือนาคก็เอาที่ว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอะที่หลักเลขที่นาคทำได้นะคะเพื่อนพี่เนี่ย หลักเลขล่างนะคะ ที่นาคทำได้อะ เนี่ยค่ะ อันนี้นาค เนี่ยค่ะเพื่อนๆพี่ๆ <laughs> อันนี้นาคไปซื้อตามหลักเลขที่นาคทำนะคะ เป็นชุดของ ชุดล่างนะคะ ชุดวัดใจล่างนะคะ ที่นาคบอกว่ามันเหลือ 41 40 แล้วก็ 31 แต่นาคไม่ได้กลับนะคะเนาะนาคเอาแบบตรงๆมาเลยเนี่ยค่ะ ทุกอย่างเราก็ว่ากันไปนะคะ เราสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นี่ค่ะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ